อย่าว่า อย่าว่าคุณนาย แฟนคุณไม่มีป้ายแขวนไว้ที่คอนั้น ใครจะรู้ว่ามีคู่ผูกพัน หากติดต่อผัวฉัน บอกไว้ฉันจะได้รู้
ครับก็สวัสดีครับ มาเจอกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ ก็ห่างหายจากการทำคลิปกันไปนานพอสมควร เพราะว่าเจอสถานการณ์โควิดเข้าไปก็ไม่ค่อยมีการมีงานหรอกครับ เกือบ2 ปีแล้วได้ออกแต่งานสีดำก็คนทำเครื่องเสียงเราก็ เจอเรื่องนี้ก็ ไปกันยาวนานเลยเหมือนกัน บางคนถึงกับต้องขายอุปกรณ์ทิ้งกันเลย เพราะว่าตอนนี้พวก ร้านขายของมือสองนะข้าวของเพียบเลยครับเพราะว่า มันไปไม่รอดกันเนาะ วันนี้ก็เช่นกันครับจะมีเกี่ยวกับ เทคนิคอะไรต่างๆมาสอนเกี่ยวกับคนที่เพิ่งจะหัดเล่นเครื่องเสียงเนาะหรือคนที่กำลังหาความรู้หรือว่า คนที่คิดจะเล่น ก็จะได้รู้ไว้ว่ามันมีอะไรนะครับ วันนี้สิ่งที่ผมจะเอามาฝากก็คือ นี่ครับ เรื่องการที่สัญญาณมันเกิน คือเห็นไหมไฟที่กระพริบอยู่เนี่ยครับนี่คือเสียงของ ที่สัญญาณมันเข้า มาจนเกินแล้วมันจะขึ้นไฟพีคมันจะโชว์อย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งมันมีผลยังไง ถ้าเราเปิด ไปนานๆสัญญาณมันเกินนานๆนะครับมันจะ ทำให้ power เนี่ย power เสียงกลางของเราเนี่ย ซึ่งมันก็จะเซฟตัวเองมันจะมีตัวตัดอยู่มันก็จะ บางทีมันก็จะดับไปเลยนะบางทีมันก็จะดังอยู่ข้างเดียวนะครับ ซึ่ง วิธีแก้ ก็แค่ไม่ยากนะครับ แค่ เราก็ไปลดเสียงเพราะตัวนี้สัญญาณที่มันเข้ามาแรงเกินเนี่ย มันมาจากตัว ตอนนี้เราเปิด CD อยู่ครับมันมาจากตัว CD ซึ่งมันจะมีวอลลุ่มอยู่ข้างในด้วย เราก็ไปลดเสียง ที่มันอยู่ใน CD นะครับ ลดวอลลุ่มในตัว CD ลง ลดจนกว่าไฟแดงมันจะหายนะครับ พอไฟแดงมันหายเนี่ยเวลาสมมติว่าเราเปิดไฟแดงมันหายแล้วมันก็ ไฟแดงก็ มันหายไปแล้วเนาะ ซึ่ง ส่วน power ที่มันตัดไปเนี่ย หรือว่ามันดังข้างเดียวเราก็แค่ turn off คือปิดเครื่องประมาณ 5 วินาทีนะครับ เสร็จแล้วก็ on ขึ้นมาใหม่ มันก็จะเป็นปกติคืนนะครับ ครับ วันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ แล้วก็ฝาก ติดตามช่องแล้วก็ให้กำลังใจกับช่องนี้ ช่องเล็กๆนี้ด้วยนะครับ ขอสวัสดีครับ